สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Ranger คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับ Ranger Sport คันนี้นะครับ ตกแต่งเน้นสไตล์ดุดันเลยนะครับ โดยชิ้นส่วนต่างๆที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้ จะตัดด้วยสีดำด้านครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าที่กระจังหน้าครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ มาเป็นกระจังหน้า สาม มิติทรง RAPTOR ตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำด้านทั้งชิ้น ตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ เสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถ ที่มาพร้อมกับตัวหนังสือ ฟอร์ด ที่เป็นตัวหนังสือสีดำ ตัวหนังสือ ฟอร์ด ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ครับ และกระจังหน้าตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้าอีก สาม จุดครับ ตัวไฟ แอล อี ดี เป็นแบบแสงสีเหลืองครับ และเพื่อให้ล้อกันกับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวไฟหน้าติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เสริมให้ไฟหน้ารถดูมีมิติ เสริมความสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี รูปทรง C-clamp ครับ ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาวครับ สวยงามเลยนะครับ ถัดมาครับ ก็คือไฮไลท์เลยของด้านหน้ารถเลยนะครับ ก็คือชุด วาย ชุด วาย ตัวนี้ทำมาเป็นสีดำทั้งหมดรวมถึงแข้งใต้กันชนด้านหน้าด้วยครับ ตัวชุด วาย เนี่ยเขาจะครอบกับตัวกันชนเดิมของเราเข้าไปนะครับ ตัวแข้งด้านหน้าใต้กันชนลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไรนะครับ สีดำหรือเป็นสีเงิน แจ้งกับผมได้เลย สีเงินก็จะทำให้ด้านหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนสีดำจะทำให้ด้านหน้ารถดูดุดัน และรุ่นสปอร์ตเขาจะมีห่วงลากด้านหน้า สอง จุดครับ ห่วงลากตัวนี้นะครับ ชุด วาย เนี่ยเขาก็จะเว้นเว้ามาให้ ไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาวครับ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับ จะติดคิ้วล้อที่มาพร้อมกันกับชุด วาย นะครับ จะเป็นคิ้วล้อทรง RAPTOR ขนาด หก นิ้วนะครับ เขาจะเว้นเว้าให้เหมือนกันเลย ชุด วาย เนี่ยเขาจะมีการซีลเก็บงานนะครับ ด้วยขอบยางนะครับ ตรงตัวกันชน แล้วก็ตัวคิ้วล้อครับ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยเลยนะครับ และหากในอนาคตเราเกิดเบื่อเนี่ยเราสามารถถอดออกได้นะครับ ไม่มีการเจาะตัวถังตัวนี้นะครับ เปลี่ยนปีกนกนะครับ เปลี่ยนเหล็กลูกหมากกันโคลงนะครับ ยก สอง นิ้วครับ และไฮไลท์อย่างหนึ่งเลย คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ครับ ล้อเดิมของรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่นะครับ มาเป็นล้อแม็กของ After Market นะครับ ล้อของคันนี้ Offset ลบยี่สิบสี่ นะครับ ล้อจะเป็นแบบสีดำเงา ปัดขอบด้วยนะครับ สีเงินทำให้ก้านดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น จับคู่มากับยางออสโตนนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ซีรีส์ยางจะอยู่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อันนี้เลี้ยวไม่ติดนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มเงียบด้วย ยางตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที แต่ตัวนี้ยังให้ความนุ่มเงียบอยู่นะครับ อันนี้ผมขับมาแล้วนะครับ ส่วนบันไดข้างของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีดำเลยคุมโทนนะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่งแบบนี้นะครับจะเน้นสไตล์ดุดันเลยครับ แล้วก็ในส่วนของแก้มสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ รวมถึงกระจกมองข้างแล้วก็มือเปิดเนี่ยเขาจะเป็นสีเทากาไฟครับ ขอบสีเทากาไฟก็คือขอบตัวนี้ ขอบรูปตัว C ตัวนี้นะครับเขาจะขอบนอกเนี่ยเขาจะเป็นสีเทากาไฟครับ แล้วตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบที่เป็นสีดำเงา ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบสีดำด้าน แก้มด้านข้างช่วยระบายความร้อนจากภายในห้องเครื่องครับ ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีเทากาไฟที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยครับ มือเปิดก็เป็นสีเทากาไฟด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดเข้าไปให้ ส่วนหลังคาผมติดราวหลังคาเพิ่มเข้าไปให้นะครับ เป็นแบบสีดำด้านราวหลังคาตัวนี้เป็นแบบหลอกนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่เรายึดมาเนี่ยแบบแน่นหนาอยู่แล้ว ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยจับขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยไม่หลุดนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะไปโหนบ่อยๆ ก็ไม่ควรนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันภายในรถครับ มือเปิดนิดนึง เป็นแบบ Smart Entry นะครับ เพียงเราสอดมือเข้าไปเราก็เปิดได้เลยนะครับ ภายในของรุ่นสปอร์ตนะครับ นี่เขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำจากโรงงานเลยครับ แล้วที่ตัวเบาะเขาจะปั๊มคำว่าสปอร์ตมาให้เลย เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาครับ สวยงามเลยนะครับ ลายของเบาะหนังเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตสำหรับ Next Gen นะครับ เบาะเนี่ยเขาจะมีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่งสบายมากขึ้น เราเดินทางไกลเนี่ยสบาย เสา A และเสา B นะครับเขาจะมีจุดจับนะครับ เพื่อเวลาที่เราขึ้นรถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลัง ส่วนภายในให้จอนะครับ ในส่วนของจอเนี่ยเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ จอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายครับ รวมถึงนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สั่งสตาร์ทรถได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสั่งสตาร์ทรถได้เลยนะครับ เช็คน้ำมัน เช็คศูนย์บริการ เช็คพิกัดรถได้เลยนะครับ เชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เลยนะครับ ส่วน แอร์ เป็นแบบ ตัวนี้นะครับเป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างของแอร์นะฮะก็จะเป็นแบบ manual เราจะมีปุ่ม manual เพิ่มขึ้นมาให้ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จแบบ wireless charge นะครับ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี Type C และ Type A มีโหมดการขับขี่อยู่ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลเกียร์เป็นอัตโนมัติ หก สปีด สามารถปรับตั้งบวกลบเกียร์ได้นะครับ รวมถึงปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้นะครับ เช่นถ้าเกิดเราขึ้นเขาเราทอนมาได้ กดลบมาเนี่ยให้เหลือวิ่ง สาม เกียร์หรือ สอง เกียร์ได้เลยนะครับ เพียงเราเข้า D แล้วกดตัวนี้มาครับ มาในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์ด้วย และพวงมาลัยปรับได้ สี่ ระดับครับ สูงต่ำเข้าออกได้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของ multifunction ด้านซ้าย จะมีในส่วนของระบบ Cruise Control เป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ระบบปรับน้ำฝนด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบออโต้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับหน้าจอ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ สวยงามเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ตัวนี้โหมดการขับขี่ที่ผมได้บอกเอาไว้นี่จะมีโหมดการขับขี่ตรงนี้มี สี่ โหมด มีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัด อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นครับ ตัวนี้มีระบบป้องกันการลื่นไถลขณะเข้าโค้งด้วยนะครับ ส่วนแอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นแอร์แบบทรงแบบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบรังผึ้ง กรอบภายในจะเป็นกรอบแบบโครเมียม ภายนอกจะเป็นแบบสี piano black และด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยมีระบบออโต้มาให้เลยสำหรับ Next Gen มีให้ทุกรุ่น มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ ปรับความสว่างที่หน้าจอได้ ปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสีดำครับ คุมโทนนะครับ ดูมีความเป็นสปอร์ต ดูลงตัวครับ ไปต่อกันที่ภายนอกรถครับ ภายนอกรถด้านหลังติด roll bar หลังเข้าไปให้นะครับของ Hamer roll bar หลังตัวนี้ชื่อรุ่น Warrior นะครับ สวยงามดุดันนะฮะ แล้วก็เขามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ ตัวนี้สวยงามดุดันเลย ให้ดูนะฮะ ตัวนี้นิยมติดกันมากเลยนะครับ ในตัว Ranger RAPTOR นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ให้ดูนะครับ Offset ลบยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะพอดีซุ้มเลย ตัวสปอร์ตนะครับเขาจะมีตัวที่เหยียบตรงด้านหลังด้วยนะครับ เวลาเราเอาของขึ้นขอเอาของในท้ายกระบะนะครับ แล้วก็ไฟท้ายติดชุดครอบไฟท้ายแบบสีดำด้าน เสริมให้ไฟท้ายรถดูมีมิตินะครับ แล้วก็ตัวรุ่นสปอร์ต ไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เหมือนกับในรุ่น Wildtrak นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะแต่ไม่ได้เต็มโคม ตัวฝากระบะท้ายติดชุดครอบฝากระบะท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยพื้นจะเป็นสีดำด้าน ตัวหนังสือ ฟอร์ดเป็นสีดำเงา แล้วตัวหนังสือคำว่า Ranger ด้านล่างนะฮะ จะติดอะคริลิกนะครับ เป็นตัวหนังสือ Ranger แบบสีดำด้านครับทำให้ตัวหนังสือ Ranger ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ตัวหนังสือ ฟอร์ดนะครับ ตัวโลโก้ ฟอร์ดเขาจะมีกล้องมองหลังมา มีไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift ตัวนี้เบามากเลยนะครับ นี่ฝากระบะ liner ก็เป็นแบบเรียบด้วยเหมือนในตัว Wildtrak เลย แล้วก็ให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ด้านล่างโช้คอัพ จะอยู่นอกแคสซีนตัวนี้รองก้อนยก สอง นิ้วนะครับ โช้คอัพของตัวรุ่นสปอร์ตให้เป็นแบบ monotube นะครับ เหมือนกับในรุ่น ตัวเหมือนกับในรุ่น Wildtrak แล้วก็ในรุ่น Everest เลยนะครับ ตัวสีส้มๆ ด้านบนเขาจะเป็นตัวกันกระแทกนะครับ ตัวนี้ท่อกดลงลุยน้ำได้นะครับ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลย หากว่าลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ จัดแต่งทรงแบบนี้นะฮะ ตกแต่งแบบนี้หรือแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบก่อนที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดๆทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ